ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกทุกๆท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพรพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแอดกสิมี แนวทางดีๆ มาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ หรือตัวเลขเด็ดๆ จากทางช่องเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะเมื่อนี้แอดได้ข่าวว่ามีหมูแปลกตัวหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มีหมูน้องหมูนี่แหละค่ะ พี่น้องค่ะ ว่ากินอยู่น้ำกันกับคนแล้วก็มีนิสัยแปลกๆนะคะ แปลกแบบใดเนาะคะแอดกสิพาพี่น้องไปสัมภาษณ์แล้วก็ไปถามฝากตอนพ่อแม่พี่น้องด้วยว่า มีโชคมีหมานฝากตอนน้ำบอแล้วก็เป็นหยังค่อยแปลกบ่คือหมูตัวอื่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮามาไปรับชมรับฟังพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
บ่
เอ้ยอ้วนมามา
นี่กัดนะอย่าไปไกลมันได้ถอยออกถอยออก
อ้วน สนาสนาคนเนี่ย
โอ้สะอาดดีเนาะ
ลูกละโอ้ตู้ตู้หมูดุดของแท้ค่ะ
สะอาดสะอาดดีเว้ย
ลาไปเตะหลังบ้านนะลูกเด้อไป
พี่น้องหมูดุดอืม
ระวังรถเด้อระวังรถ
อันนี้หมูดุดของแท้เลย
มันมีรถอยู่หันมึงอย่าไปไปเพ่นไปเบิ่งห่างเตะถือรถเด้อ
อืม
โอ้หมูงามเนาะ
หมูมาแล้ว แต่ว่าซีแม่คู่ว่าดับไปแล้วซีเขาจะเอาหยังล่ะ
หมู
หมูน้อย
หมูเป็นหยังเหรอแม่
หมูหมูไม่คู่
ไม่กู้หมูหยังหมูเป็นหยัง
เอาสุพรรณเลยไปใส่หมูดุดเอ้
เออ
งามเนาะ
ยพุ่นน่ะ
หมูดูดนะลูกเอออะไรนะ
เออ
ชื่อน้องอะไรนะ
เฮงเฮง
หมู เฮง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 ตัวไหนลูกตัวไหน
น้องเฮงเฮง
อูดอูดเลขจะออกตัวไหน
แม่นอุ้มหมาเออแมวอุ้มลูกเนาะมาทวงกันเนาะเมื่อกี้ย่างไก่
อ๋อ
หลีกเลี้ยวบางผู้ใดวะเลี้ยวมามาซื้อไปจังหงมาเป็นยายพินเลย
หมูแสนรู้พี่น้องหมูแสนรู้
โอ้โหจะความหามหนู
อืม
น้องเฮงเฮงเหรอลูก
เจ้าของฟันดีวะคะเจ้าของ
จ้า
บ่ค่อยฝัน
อ่ะน้องเฮง
ที่แรกว่ามันหมาเด้
เหรอลูก
ชื่อหยัง
เออ
เฮงเฮงจ้ะ
มัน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 หนูยังชื่อมันบ่
รู้จักจ้ะ
เฮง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 
เฮงเฮงกับแล่นจันเลิศ
บ่
มันเขาอยากนอนบุหันบุญดูตาเขาจะรับแล้ว
กลายเป็น เลี้ยงไปเลี้ยงมากลายเป็นหมูแสนลูกแล้วโอ้
กินอิ่มแล้ว
เนาะ
สงสัยเด้สงสัยเด้
พี่บูนอย่าอย่า
สงสัยเด้
เอาหมูเลี้ยงเด็ก
อืมเพิ่นเพิ่นสงสัยว่ามันหยัง
วะอ่ะอ่ะอ่ะ เด็กเลี้ยงหมูเด็กเลี้ยงหมู
มันหยังสิว่าเด้เนาะ
เด็กเลี้ยงหมู
ไม่ได้ มันกัดกัด
มันกัดอีหลีเด้
บอกอ่ะกัดกัดนั่นน่ะอุ้ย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 
คันหิวคันหิวนี่มันสิดังดูดเฮารู้จักคือหยังนี่
กูรู้กูรู้บอกว่ากูน่ะดัง
อันนี้หมูดุดของแท้พี่น้องหมูดุดดุดของแท้
ของแท้เลย
อันนี้ดุดดุดอีหลีหมูดุดอีหลี
ตาหักกันไหม
เพิ่
เ
นะ
นอยากเห็นเพิ่นอยากเศร้า
อืมอย่าเศร้าไม่ได้
ออ
เช็ดตัวให้กินอิ่มแล้วก็เช็ดตัวให้คือลูกนี่เลี้ยงคือลูกนี่
อุ้ย บอก
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลย
อืมเลี้ยงคือลูกเล่นมาค่ะ
จ้ะ
ไหนไหมมันหาวแล้วน่ะ
ยามมื้อคืนลูกกินนมคือละเจ็ดแปดเทื่อพุ่น
อ่า
กินนมยังนี่
น่ะแทบจะบ่ได้นอนงัวแดงรสจืด
โอ้เพิ่นห้องกินเลยบ่อูดอูดจังซี่เลยบ่
จ้ะ ฮ้อง
อืม
ไห้คือเด็กน้อยนี่
อืม
อ่าให้ก็เป็น
จ้ะ
ไม่ก็เป็น
มื้อนั้นอั่น
เอ้า
ว่ามันคนมาเกิดบ่เนาะ.
พ่อเพิ่นตี
ฮะ
จังหวะมัน
เมื่อนั้นพ่อเพิ่นตีฟาดสองบาทให้อื้ออื้อน้ำตาไหลอีหลีเนี่ย
โอ้
หมูนี่ก็ได้
แต่ตะเล็กโตนอืม
เออ
เครียดให้พ่อ
ดูมัน
หมู
บ่เอาพ่อเลย
แสนรู้ตัวนี้
เออหนูหมูแสนรู้
ตั้ง
หมูแสนรู้
แล้วซั่นน่ะ
ตั้งไม่ขึ้น
อ่า ตีก็ฮู้ตีก็ฮู้เครียดก็ฮู้
จ้ะ
จะได้เอาปากกามาเขียนกระดาษให้เขียนเลขให้ตัวทีหน่อย
เลขไข่แล้วตัวนี้
ให้ก็เป็นบัดที่นี่
บอกเลขแม่แน่วางสิตัว
ให้จ้ะ
เออขอเลขเนี้ย
เออขอเลขแม่ว่า
เครียดมาให้คือคนเนี่ย
โอ้ อา
แม่ที่ซื้อนมมาให้สู้กินว่า
แม่จะซื้อน้องหัวแดง
เลี้ยงได้จักเดือนแล้วค่ะนี่
เออ
บ่ทันได้เดือนอยู่จ้ะ
โอ
มัน
เฮงๆบอก
้
ออกได้สิบสิบเอ็ดมื้อสิบเอ็ด
เลขแม่แน่
อืม
มื้อหนูก็เลยเอามาเลี้ยงเขา
แม่จะซื้อน้องหัวแดงฮะ
อืม
มีน้องบ่ล่ะไปเอาน้องไปเลี้ยง
นี่จ้ะ
แม่ไม่ดูเอาน้อง
เบิ่งลายมันน่ะหัวใจพุ่นน่ะหัวใจฟู
ใส่ๆเอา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 โอ
เอองามเนาะลายมัน
้
ลายหัวใจฟู
งามเนาะลายงาม
โอ้ไล่หัวใจไล่หัวใจ
เอ้าไม่เคย
ลายงาม
เอา
เห็น
โอ้งาม
อืม
หมูหยัง
เอาซอยกันตี ว่าหมูมีมีรูปหัวใจก็เป็น โอ้ นี่หัวใจงามคักงามแน่พี่น้อง
งามคักเนาะแมวก็ยังงาม
อันนี้ก็หัวใจ
อืม
เออ
ทางใต้อันนี้ก็หัวใจเทิงๆ
เขาจะหลับเหรอ
อ่า
หูจะคว่ำค่ะ
โอ้
มันพวกคักเนาะ
อืม
โอ้เอาเบิ่งคักๆมีหัวใจซ้อนกันเนาะหัวใจ
มันแค่พ่อเจ๊พ่อทายหมู
จ้ะหัวใจซ้อนกัน
แน่นอนแล้วว่า
หัวใจล่างหัวใจบนเด้อพี่น้องอืมนี่ก็แปลกประหลาดดีว่ะ
งามเนาะ บ่ค่อยเห็นคนเลี้ยงหมูเนาะเห็นแต่เลี้ยงแต่แมวกับหมาเนาะ
เออ
เป็นว่ามันคน
เลี้ยงอยู่อั่นเลี้ยงอยู่ร้านตัดผม
ค่ะแปลก
<laughs> เขาเจ้ามาเห็นเขาเจ้าก็อยากได้
โอ้แปลกแต่จริงค่ะพี่น้องเป็นลายจังใดหมูจังเป็นลายรูปหัวใจพัน
จั่งซี้บ่มีดอก
โอ้เกิดมาเพื่อความรักโดยเฉพาะเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ร้องไห้ไหม
จ้ะ
ร้องร้องไห้ก็เป็นว่าซั่นพี่น้องฮ้องไห้ก็เป็น
ดูหน้าเขาสิคะ
ลูกกินนมทุกคน
ดูหน้าเขาสิคะดูหน้าชัดๆค่ะ หมูดุดของแท้ค่ะ พี่น้องค่ะบ่ได้
ลูกกินนมมาเป็นคนเดียว
อืม
เออ
คืนละหกเจ็ดเทื่อน่ะแทบบ่ได้นอนน่ะชั่วโมงหนึ่งตื่นชั่วโมงหนึ่งตื่นน่ะเอา
โอ้ไห้ก็เป็นพี่น้อง อันข้อสำคัญนี่ไห้ก็เป็นเครียดก็เป็นว่าซั่น
บอกเลขว่าได้เป็นอย่างเดียว
อืมเบิ่งดูเรื่อง
เลขนี่ตีเอารอดนี่ค่ะ
รู้เรื่อง
หัวใจไม่จักดวงหัวใจ
ตีเอาเลยหัวใจ
สอง
หัวใจสองดวง
ซ้นกัน
สองสี่
สองมาแล้วสองสองเหรอพี่น้องเนี่ยเพราะว่าหัวใจสองดวง โอ
พอ
้
พอมันไปผูกแขนเอาวันที่สิบสี่กุมภาลูกก็ออกสิบสี่กุมภา
โอ
บอก
เออ
้ ได้มาแล้วพี่น้องหนึ่งสี่มาได้พี่น้อง อ้าวหนึ่งสี่หนึ่งสี่ตรงกันกับเลขหม้อกระโปด้วยนี่ค่ะหนึ่งสี่พี่น้องอ้าวบาทนี่
น้องเฮงเฮง
วันนี้อาการของเพื่อนเป็นไงค่ะ ให้ก็เป็น
ให้ก็เป็นเครียดเลยพ่อเครียดแบบแล่นหนีเลย
เครียด โอ้
พ่อสิเอาบ่ให้เอา
อ่า
อ้อนแม่อย่างเดียว
โอ้ยามมันขึ้นตินตื่นกินนมอะไรจะเทื่อก่อนค่ะเนี่ย
เจ็ดแปดเทื่อพู้นแหล้วซัวแจ้ง
โอ้
นอนอยู่ไสล่ะ
ฮู้จักความ
นอนนำคนจ้ะ
อ
อยู่นำเอานือนนำ
ม อืมอืม
คันหิวก็จูดจูดจูดขึ้นโลด
โอ้ซื้อเพิ่นว่าน้องเฮงเฮงติ
จ้ะ
เพิ่นเกิดวันที่สิบสี่กุมภา
จ้ะ
โอ้ สิบสี่กุมภาพุ่นน่ะสิรับซ้ำเว้าสู่ฟังก็ได้
เกาท้องให้เพิ่นมัก
เอาสิบสี่มีนาก็ครบเดือนหนึ่งตัวนี้สิบสี่
อืม
จ้ะ
บ่กี่มื้อ
ยังบ่ฮอด 14อยู่นี่
อืม โอ้
ยังบ่ฮอดเดือน
ยังบ่ฮอดเดือน อืม โอ
กินเก่ง้
ฮ้องไห้ก็เป็น
จ้ะตอนนี้กำลังหัดให้กินหัวอาหารใส่ข้าวใส่นม
มั่ง โอ้ ใส่ข้าวใส่นม
จ้ะ
น้องเฮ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 งเอ้ย เอาคุณน่ะสองอีหลีบ่สองหนึ่งสี่เด้อเนาะเพราะหัวใจมี มีรูปหัวใจด้วย มีรูปหัวใจสองดวง เกิดวันที่สิบสี่สองหนึ่งสี่คลิปนี้อาจจะเอาลงให้พี่น้องเบิ่งนั่นนี่ค่ะ หมูดุดของแท้เป็นจังไดเนาะค่ะพี่น้อง หนูเนาะเอ้ยหมูนำโชค น้องเฮงเฮงเออวันนี้เพิ่นเป็นตาหูด้วยเนาะแต่ว่าแล่นหัน
ว้ายเรียนวันคักก็หมา ไว้ก็หมาอีก
อันบ่ค่ะ โอ้ อืมจังสี่ก็มีเนาะพี่น้อง โอ้ค่ะเอาไปได้โชว์ลายจักหน่อยนะลูกหล่ะโชว์ลายโชว์ลายโชว์ลายโอ้ค่ะพี่น้องบ่แมันเว้าอีเหล่นเด้อค่ะ พี่น้องเว้าอีหลีเลยค่ะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะติ่งหาง <laughs> โอ้บ่แม่นธรรมดาค่ะลายเป็นรูปหัวใจสองดวงค่ะ พี่น้อง ประสานงานกันค่ะ พี่น้อง หัวใจแบบขึ้นลงเนาะพี่เนาะเออเผื่อพ่อใจหลายติ่งหางเด็ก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 เอาบาดนี้
คันว่าจูนี่ว่ามันหมาเป็นแมวเนี่ย
อ่า
ปากหมากับแมว
อืม
บ่นิสัยถ้าปากว่าจู
โอ้เรื่องแบบนี้ก็ยังมีเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะไล่เพิ่นน่ะ
เออเหลือเชื่อ
หัวใจ เอาว่าพ่อพ่อจ้าให้จังไดบางอย่างนี่เพิ่นเออติ่งหางว่าเพิ่นติ่งเอง
เออหยอกเพิ่นหยอกเพิ่น
เออเฮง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 เอ้ยเฮงเฮง
อยากรับอย่างเดียวเพิ่นอิ่มแล้ว
ง่วง อยาก ว่าสินอนอย่างเดียวเลยเนาะ
อิ่มแล้วเดะ
เอ อ
กินนมกินข้าวแล้วก็พามานี่เพิ่นอิ่ม
อืม หมูน้อยเฮงเฮงมหัศจรรย์ให้โชคได้สิพี่น้องค่ะ สองหนึ่งสี่ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งได้อพี่น้องสองหนึ่งสี่เฮ้างวนนี่หาน้องเฮงเฮงมากกันจะมาถามหาได้บาทนี่พี่น้องก็สิได้ซื้อนมซื้อหยังมาฝากคนได้บาทน่ะเฮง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 เอ้ยเฮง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 
อืมน่ารัก
อืม
น่ารัก
อืม
หมากับหมูมันน่ารัก
อ่า
จุ๊บอย่าสวบเด้อจุ๊บ
จุ๊บ จุ๊บ
มาสวบเร็วนี่
สวยเลยเด้อ
กัดงับเลยแหละลูก
กัดงับนะ
โอ้ขี้มูกอืมกะมันมี มันมีปากอยู่
มีปากอยู่ครับ มีแขวอยู่ครับ
ยำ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 เกยยำยำ
อ่า อ่าอ่า
เออ
อ่าโอ้ แสนโลคักเนาะกินนมบ่ล่ะเก็ดแปดเทื่อ
คืนยามมื้อคืนกินหลาย
เออ
แต่ยามมื้อเว็นหนูให้กินข้าวนั่งลง้ดีๆ
โอ ค่ะ
ป้อนข้าว
ค่ะอืมเนี่ย
แหน่ แม่เจ็บอย่าเฮ็ด
เฮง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 เอ้ยเอาโซ่โซ่หน่อยโซ่หน่อยโซ่ FC หน่อยค่ะเฮงเฮงกับกับ
จับจับว่าสันแล่นโลด
อืม เรียนเลยเด้อนะ
จ้ะเพิ่นหิวนมคันว่าจับจับเพิ่นจะแล่นเลย
โอ้จับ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 นี่คือหิว
จ้ะ
อ่า
เตะมาแป๊บเดียวอะ
ถ้าจับจับนี่แล่นติ้วโลดแล่นไวกว่าหมา
ค่ะใส่ล่องเพิ่นยืนได้บ่ล่องเพิ่นยืนจังหน่อยนะอ๋อ
แต่ตาเตะปัง
อ๋อโอ้ค่ะ
โทรศัพท์มาสอบบ่ได้ว่า
ต่างถิ่น
เอ่อต่างถิ่นเนาะเพิ่นสิอาจสิตื่นเนาะเพิ่นมาต่างถิ่นแต่อยู่เรือนปล่อยเล่นเล่นบ่คัน
จ้ะปล่อยบ่ได้ใส่จั่งซี้
แต่ว่าไล่งามนะ
แต่ว่าลายงาม
โอ๊ยตายลงไป
เออ
ย้านหมา
เออสิย้านหมาจักหน่อยพี่น้องเพิ่นสิย้านหมา
มันอุ้มมันกัดปะเนี่ย
บ่กัดครับ แต่ว่าค่อยค่อยอุ้ม ค่อยค่อยอุ้มเด้อ
อืม อย่าปล่อยเด้ออย่าปล่อยน้องเด้อเพราะว่าน้องรถหลายรถหลาย
จมพี่จมท้องจมท้อง จมท้อง
โอ้รถหลายรถหลาย
นั่นล่ะลูก เออ นั่งลงนั่งลงบักหลานั่งลงเออ
เออ
นั่นล่ะ
โอ้โอ้
นั่งดีๆนั่งดี เกาท้องเนาะเกาท้องเนาะมือหนึ่งมือหนึ่งเกาท้องเนาะเกาจั่งซี้เกาจั่งซี้ฉันบ่ได้อุ้ม
อืม
เออ นั่นแหละลูก
อืมเอออืม
อุ้มมาว่ามันหมาแมวที่เลย
มาเลย
อืม
อุ้มลูกเนาะเดี๋ยว
อืม
น่ารัก
นั่นแหละอืม ค่ะอ้าววันนี้ก็สิขอบขอบคุณน้องเฮงเฮงนะคะ
เอ้ย
เอาพ่อตัดให้ไหม
ขอบคุณน้องเฮงเฮงนะคะสองหนึ่งสี่น่านอ้าฝากความสองหนึ่งสี่โอ้ยแมนแล้วว่าสันเพิ่นว่าสองหนึ่งสี่แมนแล้วว่าสันว่า
แม่แม่พ่อตัดให้มา พ่อตัดให้มา อ๋อพ่อตัดให้
เออ
ต้องบอกว่า
หนู หมูมหาเฮงนะคะเนี่ยค่ะ น้องเฮงเฮงเออคนน่ะเลขสิออกเพิ่นยังอ๋อว่าออกอีหลีบ่เลขสองหนึ่งสี่นะสองหนึ่งสี่อ่านั่นนะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ข้อมูลค่ะ ข้อมูลข้อมูลน้องหมูแสนลูค่ะ ค่ะนี่เป็นแนวทางจากน้องเฮงเฮงนะคะพี่น้องมีรูปหัวใจอยู่สองดวง เกิดวันที่สิบสี่เนาะค่ะพี่น้องมักก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งบ่มักก็ผ่านไปเนาะค่ะทางช่องเห็นเป็นเรื่องน่าจะเป็นไปได้เนาะค่ะก็เอามาฝากมาตอนเนาะค่ะถ้ามักก็ลองจัดถ้าขัดก็ผ่านเนาะค่ะตัวเลขทุกตัวเขาได้รุดได้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ เอ่อคลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ที่เขามาเบิ่งมาชมแล้วก็ขอให้มีโชคมีชัยมีโชคมีหมานเนาะค่ะให้ถือหวยรวยเงินทองตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงค่ะให้มีแต่คำว่าเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะ พี่น้องคะสวัสดีค่ะ